ครับ สวัสดีทุกท่านครับ ในวันนี้เราจะมารู้จักกับข้าว VitaMeal โฉมใหม่ครับ คุณภาพอัดแน่นเต็มเม็ด ซึ่งทุกท่านสามารถบริจาคเพื่อช่วยเหลือเด็กผู้อดอยากได้แล้วตั้งแต่วันนี้เลยครับ Nourish the Children นะครับ หรือ เอ็น ที ซี ครับ มีความคิดริเริ่มครับ ที่จะใช้หลักการทางธุรกิจ เพื่อแก้ไขปัญหาความหิวโหยในวัยเด็กอย่างยั่งยืนครับ โปรแกรมนี้เริ่มต้นด้วยอาหารที่มีสารอาหารที่มีประโยชน์ ซึ่งพัฒนาโดยนักวิทยาศาสตร์ของนูสกิน ที่รู้จักกันในชื่อ VitaMeal ครับ ซึ่งผลิตในโรงงานผลิตตามสนธิสัญญาในสหรัฐอเมริกา อาร์เจนตินา มาลาวี และจีนครับ VitaMeal ครับเป็นแบรนด์ในเครือของบริษัทนูสกินที่ลูกค้าและพนักงานสามารถซื้อ VitaMeal และเลือกบริจาคอาหารครับให้กับองค์กรไม่แสวงหากำไรที่เป็นหน่วยงานที่สาม ซึ่งเชี่ยวชาญในการแจกจ่ายสิ่งของครับเพื่อบรรเทาทุกข์ให้กับผู้ที่มีภาวะทุพโภชนาการและความอดอยาก นับตั้งแต่ Nourish the Children ครับก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นูสกินได้บริจาค VitaMeal มากกว่า เจ็ดร้อย ล้านมื้อให้เด็กที่ขาดสารอาหารทั่วโลกในกว่า หกสิบ ประเทศครับ และเป็นโอกาสให้พวกเขาได้เจริญเติบโตอีกด้วย โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เพียงปีเดียว โครงการ Nourish the Children ได้มอบ VitaMeal มากกว่า สี่สิบหก ล้านมื้อ ช่วยเด็กกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คนในทุกๆวันเลย VitaMeal ครับถูกพัฒนาโดยได้กำหนดส่วนผสมและอัตราส่วนที่เหมาะสมกับเด็กที่ขาดสารอาหาร ผลลัพธ์ที่ได้คืออาหารที่มีทั้งวิตามิน แร่ธาตุที่จำเป็น พร้อมทั้งคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน และไฟเบอร์ที่สมดุลกันอีกด้วย ส่วนประกอบสำคัญของ VitaMeal ครับได้แก่กรดไขมันจำเป็นสำหรับการพัฒนาสมอง สุขภาพผิว และเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน แร่ธาตุที่จำเป็นครับสำหรับการรักษาสมดุลของเหลว และการทำงานของกล้ามเนื้อให้เป็นปกติ วิตามิน เอ ซึ่งจำเป็นสำหรับการมองเห็นและการทำงานของภูมิคุ้มกัน และสารอาหารบำรุงกระดูกครับสำหรับการเจริญเติบโตตามปกติและการพัฒนาโครงกระดูก ดังนั้นมาร่วมกันบริจาคข้าว VitaMeal โฉมใหม่คุณภาพอัดแน่นเต็มเม็ดเพื่อช่วยเหลือเด็กผู้อดอยากกันได้แล้วตั้งแต่วันนี้ครับ มาบริจาคร่วมกันนะครับ